เราเฝ้าโอละเห
ก็ไอ้ยัง
ไม่รับทำงาน
เอาก็ให้ทำงาน
ลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอ
โอม
ม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูก
แม่พายพร้อม อ้าวล็อกคอด้วยครับ
ใจ
เธอโตก็ไม่จนใหญ่
โต เล็กจนใหญ่
อะไรวะ
นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม
อ่าเอมมี่เอมมี่เอมมี่ไหนไหนเออควรก้อยอ่ะ
คว ร พินิจให้
ต
ดี
ี
ค่าน้ำนมแม่
ค่าน้ำนมแม่นี้
เอ้ยเขาจะฟังเพลง
จะมีอะไรเหมาะสม
เฮ้ย โอ้ร้องไม่ได้เรื่อง
โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึง
ร้องเพี้ยนอยู่ช่วง
โอ้ซึ้ง
ค่าน้ำจะสม
ซึ้ง
เป็นน้ำนมให้ลูก
อุ้ย
ฮอตไหมคลิปนี้ฮอตไหม
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง
โอ้ลูกคนนี้
แต่มือล้างเพียงคำ
ไม่ไหวลูกคนนี้หน้าเหี่ยว
บ้าน
ทำไมลูกคนนี้หน้าเหี่ยวจังอะ
ควรเรียนมากเพียงจนสิ้นหนึ่งหยดน้ำดมกิน
ร้องพูดที่ไหม
พระคุณแม่เออ
น่าจะไปซ้อมกันสักหน่อยนะ
สองร้อยเทคแล้วไอ้นี่ก็โหดีด
เอาครับ
นี่ที่หยุดเพราะอะไรโทษต่อไปดีดไม่ได้
นี่พอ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 มาพอพอมา นี่
ไอโอ๊ต
กลัว
ไอ้นี่ใครวะ
ไอ้นี่ไอวะ
ไอ้ไอ้ก็ไอ้อะ
ไอลายดอกไม้ได้ไอวะ
ดีดีชกมวยนักมวยนักมวยดี
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นใครวะ
อะไรก็ไอเหมือนกัน
พาไปต่อยโอลิมปิกเกมได้
ไอเปล่าวะ
นี่ตัดไปสามรอบนะไม่พอใจเขา
นี่
ชกมวยเลย
ไอ้หัวล้าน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 
โอ้โหน่ารัก น่ารักใช่ไหม
ซุปเปอร์แมน ให้กายเราใกล้กัน
เออรูปนี้น่ารักอ่ะ
ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ
อุ้ยร้องไห้กู
เราสอง
ขี้ตาหรือร้องไห้กูไม่รู้เลย
ยกอยู่พัน
ซึ้งซับซึ้งซับซึ้งอันนี้ที่เราไปเที่ยวนู่นกันนะ
ทองที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
นี่บอกให้ปาร้องนะปาบอกว่า เออร้องเถอะปาร้องไม่ได้ <laughs> ร้องผิดไปสามรอบแล้ว เออร้องเลยปาคลอเอาแล้วกัน
อุ่นไอ รัก
มันไม่ใส่คำบรรยายไปด้วยอะ
เออ นี่เมานิฟเมาดิฟ
แค่นี้ก็จะตัดไม่ทันอยู่แล้วนี่เรื่องมากอยู่เนี่ยไม่บีบอะไรเลยพอเราตัดตั้งนานนั่งตัดอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
เมาดิฟ เฮ้ยไอเอิร์ธหน้าเด๋ออย่าตอนเด็ก
รอได้
ๆนี่ที่จตุรัสเทียนอันเหมิน
เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวกันอีกเนาะ
เออ
โอ้
ดูดิภาพนี้โคตรดีเลย
อืมเมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวกัน
มันมีเห็นหรือเปล่านี่พอพอ
ส่งส่งคลิปไปให้ไม่ดูสิ
นี
ว้าว
่
โชคดีไม่เอารูปนั้นมา
ป้ารู้ไงว่าซาวจบอะ
เออตัดเอง
ฮะ
เออตัดเอาซาวเอาอะไรมาเอง โอ้โหตั้งตัดตั้งนาน
ฟังฟังเสียงกีตาร์สิ นี่แกะเอง
เนี่ยร้อยเทป เนี่ยมีการเฟดด้วยนะ นี่เข้ามาพอดีไปไง
ควรคริสพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม
โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม
แม่จ๋า หมายถึงค่าน้ำนม ลูก
เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
อก นี่ภาษาร้อง
แต่เมื่อรักเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่า
แผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น
หยดหนึ่ง
น้ำนมดิน
ทดแทนไม่
ไม่สิ้นพระคุณแม่เออโอ้โหย
พระคุณแม่ เออ
เอาฟังฟังฟัง
แม่ที่บ้านแล้วก็
นี่นี่นี่
มา มาตรงนี้
อยากด้วย
ฟังฟัง
นะที่อยู่ที่นี้ก็มีแม่คนหนึ่งนะแล้วนะ
มันยังไม่จบอ่ะ ก็ก็บอกเขาทุกวันอยู่แล้วครับ
เหรอเหมือนป้าเลยป้าก็บอกทุกวัน แล้วก็เอ่อเสาร์อาทิตย์เพิ่มรอบเช้าด้วยนะ
มีมีแถมมีแถม
โอเคนะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสุขสันต์
เอ้ยเอามาหน่อยแล้ว
จุ๊บจี
จุ๊บโลกจุ๊บโลกวันนี้ วันนี้วันแม่ไม่ใช่วันพ่อ
เออเออโอเค
ตึง